ก่อนที่จะมีโรงเรียน พื้นที่แห่งนั้นย่อมเคยเป็นผืนแผ่นดินที่ว่างเปล่ามาก่อน หรือบางทีก็อาจเป็นหนองน้ำหรือบึงขนาดใหญ่ที่เก็บซ่อนเรื่องราวเอาไว้มากมาย หากคุณได้ฟังเรื่องนี้ คุณอาจเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง และไขปริศนาของคลิปก่อนหน้านี้ที่ฉันเคยเล่าไปเกี่ยวกับโรงเรียนม.ต้นของฉันก็เป็นได้
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องหลอนย้อนรอย ช่องที่จะทำให้คุณนึกถึงเรื่องหลอนๆในวัยเด็ก และประสบการณ์สยองขวัญที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียว
เรื่องนี้เป็นเรื่องของลูกพี่ลูกน้องของฉันที่แก่กว่าเดือนหนึ่งประสบพบเจอมา แล้วนำมาเล่าให้ฉันฟัง คุณคงจำได้ว่าลูกพี่ลูกน้องของฉันมีเพื่อนเป็นเด็กวงโยธวาทิตอยู่ เวลานั้นลูกพี่ลูกน้องของฉันยังศึกษาต่ออยู่ที่โรงเรียนเดิมซึ่งฉันเคยเรียนมัธยมต้น ส่วนตัวฉันก็สอบเข้าวิทยาลัยสายอาชีพในเมืองแทน เธอเล่าว่าตอนม ห้ามีเด็กวงโยคนหนึ่งที่อยู่ม สองถูกผีเข้าระหว่างที่อยู่ในคาบพละ ซึ่งนั่นก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้ว คุณเคยมาที่โรงเรียนมต้นของฉันแล้ว ฉันจะขอเล่าถึงประวัติของที่นี่ซะหน่อยแล้วกัน แต่ฉันจะกล่าวถึงโดยคร่าวๆ คนที่อยู่โรงเรียนเดียวกันกับฉันอาจรู้ทันทีว่าโรงเรียนแห่งนี้อยู่ที่ไหนก็เป็นได้ โรงเรียนแห่งนี้ของฉันก่อนจะก่อตั้งนั้นเคยเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่มาก่อน ทั้งประวัติการสร้างโรงเรียนก็ไม่ธรรมดาเลย ถึงกับทำบริษัทรับเหมาเสียหายไปถึงสามบริษัทด้วยกัน ต้องบวงสรวงกันยกใหญ่ เมื่อสูบน้ำออกไปก็พบศพและโครงกระดูกมากมาย ซ่อนอยู่ใต้หนองน้ำนั่นเต็มไปหมด มีทั้งเก่าและใหม่ เมื่อสร้างเสร็จก็ตรงกับโค้งหักศอกพอดี ทำให้คนที่ขับรถหรือมอเตอร์ไซค์เข้ามาแหกโค้งมาชนที่ศาลเจ้าของที่นี่หลายครั้ง และเสียชีวิตน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม คลิปเรื่องบางสิ่งในความมืดของฉันก่อนหน้านี้ ฉันถึงได้บอกว่ารอบตัวฉันเหมือนหนองบึงขนาดใหญ่ เพราะในตอนนั้นรอบๆตึกที่ฉันมองออกไป มันช่างเหมือนกับหนองน้ำขนาดใหญ่ ที่ถ้าหากว่าฉันก้าวเดินออกไป ฉันคงจะหายไปจากโลกนี้โดยที่ไม่มีใครหาเจอเลยก็เป็นได้ ฉันรู้สึกแบบนั้น ตอนนั้นฉันถึงได้ตัดสินใจวิ่งขึ้นไปชั้นบน เพื่อไปตายเอาดาบหน้า แทนที่จะวิ่งตามหมาพวกนั้นออกไป ในปีที่ฉันอยู่ม สาม จำได้ว่าเพิ่งจะเปิดเทอมได้ไม่นาน ก็มีข่าวเด็กม หนึ่ง ถูกรถเมล์ทับศีรษะเสียชีวิต พร้อมกันนั้นยังมีเด็กม.ปลายอีกสองคน คนหนึ่งเสียชีวิตจากโรคร้าย อีกคนหนึ่งประสบอุบัติเหตุรถยนต์เช่นกัน รวมแล้วเป็นสามชีวิตด้วยกัน อ๋อ ฉันคงลืมบอกคุณไปใช่ไหม ว่าที่โรงเรียนแห่งนี้มักจะมีคนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทุกปี ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรเหมือนกัน แต่มักจะเกิดอุบัติเหตุเป็นส่วนใหญ่แทบทุกคน อาจเป็นเรื่องบังเอิญก็ว่าได้ แต่อาจารย์ภาษาไทยของฉันเคยเล่าเอาไว้ว่ามักจะเป็นแบบนี้ทุกปี ตอนแรกฉันไม่เชื่อหรอก แต่พอมานึกนึกดูในช่วงม.ต้นและม.สอง ก็มีการประกาศว่ามีเพื่อนนักเรียนเสียชีวิตอยู่เหมือนกัน หรือบางทีก็เป็นอาจารย์ในโรงเรียนนั่นแหละที่เสียชีวิต ทีนี้คนพวกนี้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่ฉันจะเล่ากันล่ะ เราจะกลับมายังปัจจุบันก็แล้วกัน ในช่วงที่ลูกพี่ลูกน้องของฉันขึ้นม ห้า โรงเรียนได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่มาก่อนแล้วอย่างต่อเนื่อง ศาลตายายที่เคยตั้งอยู่ถูกรื้อถอนออกไป และไม่ได้ทำการสร้างใหม่หรือย้ายที่แต่อย่างใด ทำเพียงรื้อออกไปเฉยๆเท่านั้น ในคาบพละวันนั้นเองที่มีนักเรียนอยู่ในโรงยิมมากมาย เด็กหญิงม สองคนหนึ่งก็ล้มตึงลงไป และลุกขึ้นมาด้วยท่าทีที่ไม่เหมือนเดิม จากการบอกเล่า วิญญาณดวงแรกที่เข้าร่างเด็กคนนี้ก็คือน้องคนที่โดนรถเมล์ทับศีรษะนั่นเอง น้องบอกว่าเขาเป็นห่วง เนื่องจากเธอคนนี้จิตอ่อนเป็นอย่างมาก ศาลตายายเองก็ถูกรื้อออกไปแล้ว ทำให้พื้นที่ของโรงเรียนมีวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาอาศัยอยู่เต็มไปหมด ใครตายอย่างไรล้วนอยู่ในสภาพนั้น ล้วนมีอยู่ในนั้นทั้งหมด มีการสอบถามจนได้ความถึงตัวตนของน้อง และเพราะเหตุใดน้องจึงเข้าร่างของเด็กคนนั้นได้ หลังจากนั้นน้องก็บอกว่าเมื่อเป็นคนของที่นี่ ตอนตายก็จะกลับมายังที่แห่งนี้ ไม่มีใครได้ไปไหน หากยังไม่หมดวาระ เหมือนเป็นแดนปรโลกที่รวบรวมเอาผู้ตายที่ยังไม่สิ้นวาระตามอายุขัยเอาไว้ที่นี่ เมื่อได้ฟังเรื่องนี้ก็ยิ่งทำให้ฉันขนลุกหนัก ทุกอย่างช่างลงตัว ทุกอย่างช่างมีเหตุผล ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่คนที่ถูกรถชนแล้วไฟคลอกตายคนนั้น ถึงกลับมาอยู่ที่ห้องสมุด ในมุมที่เธอเคยชอบอ่านหนังสือได้ ที่แท้ก็เป็นเพราะแบบนี้ น้องคนนั้นยังเล่าอย่างสงบ ก่อนจะบอกว่าเขาสามารถอยู่ได้แค่นี้ เนื่องจากที่เข้ามาเพราะเป็นห่วงเจ้าของร่างเท่านั้น และยังมีวิญญาณอีกหลายดวงเฝ้ารอที่จะเข้ามาในร่างนี้อยู่ ถ้าเขาไม่เข้ามาก่อน เด็กคนนี้อาจเป็นอันตรายมากกว่าจะเป็นเรื่องดี คุณครูพละจึงขอนำพระเครื่องมาคล้องคอเด็กคนนั้นเพื่อไม่ให้มีวิญญาณดวงอื่นมาเข้าสิงร่างนี้ได้อีก ทว่าในขณะนั้นเองที่คล้องพระลงไป ก็มีวิญญาณอีกดวงเข้ามาในร่างของเด็กคนนี้อีกรอบ โดยที่พุทธคุณจากพระเครื่องปลุกเสกนั้นทำอะไรเธอไม่ได้เลย เหตุเพราะว่าเธอเป็นคนศาสนาอิสลามนั่นเอง เธอมีท่าทีแตกต่างออกไปอีกครั้ง ดูก็รู้ว่าไม่ใช่น้องคนที่เข้ามาในตอนแรก เธอพูดว่าเธอนับถือศาสนาอิสลาม และเธอมีจุดประสงค์ที่มาเข้าร่างนี้ เพื่อให้พ่อกับแม่ของเธอมาเรียกดวงวิญญาณของเธอกลับไป เพราะวิญญาณของเธอไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุตั้งแต่แรก แต่กลับมาอยู่ที่โรงเรียนนี้ต่างหาก แล้วเธอก็เสียชีวิตมานานพอสมควร นานพอที่คนรุ่นของเธอและคนที่เคยรู้จักกับเธอจะไม่เหลืออยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้ว ยกเว้นอาจารย์บางท่านที่เคยสอนเธอ เธอกล่าวว่าเธอมีฝาแฝดอยู่หนึ่งคน เป็นแฝดที่เหมือนกันทุกประการ เธอบอกว่าตัวเองชื่ออะไร นามสกุลอะไร เป็นเด็กนักเรียนรุ่นไหน บ้านอยู่ที่ใด ล้วนบอกได้ทั้งหมด เธอจำได้ทุกอย่าง แต่เธอไม่สามารถออกจากโรงเรียนแห่งนี้ได้ หากไม่มีการอัญเชิญดวงวิญญาณจากพ่อแม่และครอบครัวของเธอเอง เธอมีเรื่องค้างคาใจและมีของสำคัญที่เก็บซ่อนเอาไว้เพื่อให้พ่อกับแม่ แต่เธอกลับเสียชีวิตก่อนที่จะได้ให้มัน การตามรอยวิญญาณอย่างจริงจังและสืบหาของที่ว่าก็เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลานั้นทันที เนื่องจากเป็นเวลาบ่ายแก่ๆใกล้เลิกเรียนแล้ว หลังจากนั้นจึงมีอาจารย์ท่านหนึ่งอาสาไปตามหาครอบครัวของเด็กคนนี้ โดยติดต่อกับอาจารย์ท่านที่อยู่กับเด็กที่ถูกสิงทางโทรศัพท์ เมื่อตามไปตามที่อยู่ ก็พบว่าครอบครัวของเด็กคนนี้มีแฝดจริงๆ ทั้งยังพบฝาแฝดของเธออยู่กันพร้อมหน้าอีกด้วย เธอขอคุยกับพ่อแม่ของเธอผ่านทางโทรศัพท์ และขอให้ไปตามหาของที่เธอซ่อนเอาไว้ตามที่เธอว่าเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นตัวเธอจริงๆ ซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อค้นตามที่เธอบอกแล้วก็เจอสิ่งของนั้นซ่อนไว้มาจนถึงตอนนี้ พอเจอของยืนยันตัวตนกับพ่อแม่เรียบร้อย พ่อแม่กับฝาแฝดของเธอก็มาตามเธอที่โรงเรียนแห่งนี้ แต่เธอก็ได้ออกจากร่างเด็กคนนี้ไปแล้ว พิธีเรียกวิญญาณตามศาสนาก็ได้เริ่มต้นขึ้นหลังจากนั้น ทำให้เรื่องนี้เป็นที่โจษจันและทำให้ทุกคนขนลุกกันทั่วหน้าเลยทีเดียว และหลังจากเกิดเรื่องนี้ ก็ทำให้ผู้อำนวยการถึงกับต้องตั้งศาลขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เพื่อกันไม่ให้โรงเรียนแห่งนี้มีวิญญาณเพิ่มขึ้นมาอีก หรืออย่างน้อยก็กันไม่ให้พวกวิญญาณเร่ร่อนเข้ามาสิงสู่จนมากเกินความจำเป็นได้ เพราะโรงเรียนแห่งนี้ขอเพียงเป็นที่ที่เงียบหน่อย ก็ดูมืดมนไม่น่าไว้วางใจ มองไปทางไหนก็รู้สึกเหมือนมีสายตามากมายจับจ้อง แม้แต่ห้องน้ำในตอนกลางวันก็ยังน่ากลัว หรือกระทั่งทางเดินที่ต้องเดินผ่านห้องเรียนที่มีการเรียนการสอนแท้ๆ ก็ยังเงียบเกินไปจนน่าตกใจ ฉันเองที่เพิ่งได้รับฟังเรื่องนี้ ก็ได้ไขปริศนาหลายอย่างจากเรื่องที่ฉันเคยเล่าถึงโรงเรียนมอต้นแห่งนี้เช่นกัน ว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์พวกนั้นขึ้นกับฉัน และดวงวิญญาณพวกนั้นมาจากไหนกันแน่